สะอาดบริสุทธิ์แห่งหนึ่ง วันนี้อยู่ข้างบนของน้ำตก ลำธารที่น้ำจะไหลลงมา มีโอกาสได้แวะผ่านมาทางนี้ เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง ห่างกับศูนย์ปฏิบัติธรรมเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เกินนี้เนาะ ก็ถึงน้ำตกแล้ว ต้องบอกว่าบรรยากาศน้ำตกนี่มีโขดหินแลพื้นดิน ตอนนี้ทีมงานก็เดินไปแล้ว เราก็จะได้ทำสมาธิกันสักครู่ เดี๋ยวเราเดินไปต่อกัน
ลงไปฮอดแค่ข้างล่างก็พอ
ตรงนี้ก็จะไปข้างล่างนะ แต่ว่าเราไม่พาไปแล้วนะ เนื่องจากว่าเราขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้ดูในไทม์ไลน์นะ อัปโหลดคลิปเป็นวิดีโอ เพราะว่าเมื่อกี้เน็ตไม่ไปถึง
ต่างไหมต่างไหม นะ ถึงน้ำไหมต่างไหม โอ้โหพี่ยางเท่ ติดเอาติดแอลกอฮอล์ติดเอา
วันนี้หลวงพี่เต้ยได้อะไรบ้างจากการมาจาริกธรรมะในวันนี้
โอ้สุดยอดมากเมืองไทยก็สู้ไม่ได้
สุดยอดมาก โอ้เมืองไทยสู้ไม่ได้
ไปเที่ยวน้ำตกที่เมืองไทยไม่เคยเจอแบบนี้เลย
<laughs> โอ้ หลวงพี่ท่านบอกว่าเมืองไทยสู้ไม่ได้นะ อันนี้แหละทำไมกางเกงอยู่ตรงนู้นนะ
เล่นน้ำครับ
โอ้เล่นน้ำมีน้ำให้เล่นด้วยฝั่งนี้นะ โอ้นี่เห็นไหม ธรรมชาติยังเยอะ ประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่แหละ อันนี้ขากลับแล้วถ่ายวิวบรรยากาศให้ดูหน่อย ใครจะมานานๆต้องมาปฏิบัติธรรมสัก หลายๆวันนะ แค่เดินออกกำลังกายเดินชมธรรมชาติเห็นใจตัวเองเราก็ ถือว่าคุ้มค่ากันแล้วนะชีวิตเราก็ยาวนาน มีอายุที่ไขอายุไขที่ยืนยาวนาน อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมฐานสมบัตินะ ข้างล่างก็เป็นน้ำตกเนาะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะวันนี้พ่อจะกลับแล้ว คือถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวเรามาอัปโหลด ไปดูในคลิปแล้วกันเนาะ